สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีป้าลุงวัสสุขสุคนเด้อสบายดียามเศร้าๆพี่น้องสบายดีเด้อ <c oughs> นี่กะสิไปหาหน่อไม้อีพี่น้องมาเนี่ไปหาหน่อไม้กับพ่อกับแม่บิดเขาัวแล้วพี่น้องห,า,หายคข้นกันทรายพี่น้องซอยๆกันหา,าหาหน่อไม้่ไว้เมื่อคายพี่น้องขายขราเจ้าเป็นสร้างสร้างหน่อไม้ยเลยว่าสี หาหน้าไม้แลยครับมาขายพี่น้องหน้าไม้ก็หาอยู่ห่วยอยู่ห้องคือก้าวพี่น้องหากะหาแถวมุงใต้เดลยพี่น้องได้ไก่จากเสียงบันไดกะบ้ไก่พี่น้องจากห่วยห่วยหาเทียงกะพี่น้องเห็นว่าเทียงอะไรวะนี่พี่น้องเห็นว่าเทียงเลยนี่นี่นี่เสือมากในพี่น้องบ้ไก่ปันไดเป็นยี่พอกระแม่แกะกำลังหาพี่น้องเบอร์สีกระผ้ากระตาพี่น้อง ชาติดตามพักส้มเบิ้งพี่น้องว 4, ่าสีมานเนอประมาณพี่น้องหาหน้า,านมไม้เมื่อนีรเนาะสีมานประมาณพี่น้องชาติดตามพักส้มถามรุ่นเบิ้งพี่น้องว 4, ่าสีมานเนอประมาณโอเคพี่น้องพอคนสิขุดค้นหาหน้าไม้พี่น้องมาดีพี่น้องนี่มาหาหน,น้าไม้เห็นหน้าไม้โอ้พี่น้องเออเต้เต้พอแค่นี้พี่น้องโอ้หน้าไม้อย่าไงหนึงงน่ง ปั๊ดตัวซับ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 เมื่อไงหนึ่งพี่น้องอุ้ยไม้ทันหัวใส่พี่น้องเห็นอีกเด้นี่ซับไหมอันนี้เสียบินนี่เนาะก็ไหมเลยเมื่อไพี่น้องเมื่อไงหนึ่งอุ้ยมานมานพี่น้องปั๊ดง่ายง่าหนึ่งนี่โอ้ ม<า>ันบ้า,บาไงคุณแม่ได้มานโยคุณแม่เนี่โยโยมเห็นนะคุณแม่โมมานคุณแม่เนี่ยโอ้ยใส่กระต์ดีพี่น้องมานเน่ยแ่น้องมานี่โอ้ยยังทันหอดบนมานห่างกามาถ้ารุ่นมึงต่อต่อไปพี่น้องว่าสิม,นม,นมานเน,นี่ยโมมานพี่น้องนี่นนนพี่น้องอันนี้ก็เป็นโตดนะไม้พี่น้องว่าเออเป็นว่าพุงพ้นกรเอิ่นไงวะตา ตาหน้าไม้แต่ว่าสีเอันเป็นโต้พี่นอ้องน,นี่สองสามสี่อันพี่นอ้องป้าโตสี่อันห้าอันพี่นอ้องสี่หลายแต่มันไม่ใหญ่แต่กับสีป้าให้มันใหญ่กว่าพี่นอ้องได้จังเอาพี่นอ้องเพราะว่ามันยังน้อยอยู่นี่นี่สี่ห้าอันใหญ่ใหญ่ไว้ในกล้วะเอา,าเสร็มนี่อเอาเอาเนาะยน้อยอยู่ หาหาเอาแตัวยังไงอพี át, iah, ่น้องพี่น้องบอสีกับพ่อหน้าไม้พี่น้องนี่ใช่ใช่เบิ้งนี่นี่เห็นบ่มีขนปลายเป็นโตดมันพี่น้องเลยนี่ดีสิทับหน้าไม้พี่น้องถ้าเป็นน้องแม่หาประมาณเราเพิ่นหาพี่น้องบอสีเพิ่นไออันนึงพี่น้องเลยนี่นี่นี่ตกไปเนาะอ้หวยเนะ เนี่ยแมนมานเนี่ยังไม่ได้พวดอันนี่พี่น้องได้อันยังพี่น้องเลยทำไมขาวๆพี่น้องไนี่หาประมาณเพิ่นว่ามมาสีหาพันละบาทสีเพิ่นอันเดียวบ่อันเดียวปุ๊บนี่ไหนหาดอกโมมีหมูพี่น้องเลยสดลำพังสดคือเจ้าของบ่คือเจ้าของแม่เนี่ย คนหักกรบปุมีก็กระปุมีคนหักเมนจุดบอบกุมีคนหักหรอน้องเอาสีกระพรอน้ไม้อีกเลยใช่ไหมใช่ใช่นี่โตดมันอันไหนโตดมันนี่เป็นโตดนพี่น้องโตดมันก็เอาด้วมันอึดพี่น้องเว้ยตอนทำพิษจะเห็นเลือดพี่น้องเว้ยตอนทำิษนะยิดเห็นเลือดวันนี้มันวันนี้มันมันยังกระมีอยู่วันนี้เอาเบิร์ดวันนี้ ตเต็ด no? เอาบดพี UH, aro aro ่น้องนี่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 คุณแม่อ้าวโอ้ง่ายหนึพี่น้องข้างในคุณข้างในคุณอยู่กลางโคลพี่น้องโอ้ยไปชับผักมันบ่ฮะชับผักนเนาะผักเนี่ยชับบางหอมมันตายมาแล้วบ่อกรพี่น้องนล้วไม่กันดีคนพี่น้องเอ้ยไม่กันย่านไปซับพี่น้องย่านอะไรให้บุวิด คนเนี่ยนี่ไงพี่น้องโอ้สับตาใหม่พี่น้องเอ้ยหกเขื่อมันก็ดีคนพี่น้องพูกลางโตพู้หืมโอ้ยหงอยเป็นไงพี่น้องมหงอยสาวแซวหน่อพี่น้องเอ้ยมหงอยโอ้ยมาเดิมมาเดิมมหานลำกันเดิมพี่น้องเดิมพี่น้องเดิมมหานลำกันพี่น้องมันมาเดิมพี่น้องนี่ มันนี่บ้าสิน้ำไม้พี่น้องมันนี่มันออกเลยผลตกแรือมันออกเลยพี่น้องผตอนำไม้ออกพี่น right. vale ้องชอบนะแม่โอ hey. anyway, ้มีพี่น้องไอ้แบบแบบเแียวไปลุ้นไปส้มกอต่อไปพี่น้องโตไปพี่น้องประมาณพี่น้องลุ้นส้มมึงร่วมกันเด้อไปปะเห็นเยอะไปอะไรดูอูเลยโอ้จากอันนี้สองอัน ป้าพี่น้องนี่เบิ้งเบึงเบึงเบึงพี่น้องนี่นี่นี่โซงอันนี่นี่นขาวครับอืมไมขาวพี่น้องบซับซับซับซอืมเกิดกิดเกิดเกิดนอง้าก็เป็นเบดไไรวะคือเน่หนถ้าสบพร้อมกันเป็นยังไง ตรงนี้แข็งกุ๊ดเลยไม่หรอแมนเนั้อพี่นอ้องอืออืออเลยพี่น้องในสองอันพี่น้องอันขาวพี่น้องนี่เฮ้ยโอ้ยพุ่นก็มีอีกพี่น้องโอ้ยอขาวอันนี้เฮ้ยเนาะโอ้ย แลไม่ข้าวพี่น้องอันนั้นกะอืมน่องโอ้สามอันพี่น้องนี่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 โอ้บิดได้ปะเฮ้ยโอ้ผักอ่ะพี่น้อง,องโอ้เห็นผักไหมพี่น้องอยู่ในก็นกนมีอยู่ในผู้นี่พี่น้องตัวนี้ก็โอับักใหญ่นึงพี่น้องเอ้ยตัวนี้ บอลน้องไงพี่น้องกอเดียวพี่น้องนี่กอเดียวมีซีไดซีอันใดให้ต้องอยู่หกบอลตัวนะคุณพ่อจกอนามัยพี่น้องบอลหาอยางง่ายได้พี่น้องเอ้ยหาอนา้ำไม้จุกเอาบล็อกดกๆอยู่กลางกอพี่น้องเพื่อทีได้อนามัยแต่ละอันเป็นง่ายพี่น้องว่าซีจะจับนาำยันถือหัวพี่น้องมันออกมาได้กับบอลง่ายหรอกพี่น้องเอ้ยได้แต่ปลายมันนี่ มันลมเสียงมันลมเสียงพี่น้องกอไในหาอันคุ้ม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 น้อยสามใหญ่ก็จัหน่อยเนาะพ่อขึ้นหาอยู่เทิงพี่น้องอู้หูสูงนพี่น้องเอ้ยปีนขึ้นเมืองน่ะได้ต่าเลยพี่น้องเอ้ยขึ้นไปนี่มากะหอนพี่น้องเอ้ยหอนหาเจ้ามาหอนมึนอยู่ เปสัมผัสมาน้อยมานว่าคุณแม่เขาเจ้า่นเอาพี่น้องอบทานเนาะอ้าวแต่เขาเขาเจ้าปัญหาเตนไหมนั่นเดหมดไงคุณพ่อมานอีกเด้วพี่น้องน่หมเนี่ยอาเสียไปบ่ได้ มูใหญ่ภานไดที okay, ่นอนนี่ซับแข็งพวกนี้ไม่ตายแล้วพว่นี่ใฮ้คนหลอกบ้านน้ำไม้แมงเฮ้ยพี่น้องเอ้ยน้ำไม้แมงโอ้ยน้ำไม่ตายโอ้มาพี่น้องเอ้ยคือเดี๋ยวว่าน้ำไม้จับหลอกจับดีนะ เฮ้ยน้ำไม่ตายมาหบ่คุณแม่ฮะน้ไม่หรอเสโอ้ยเสเด้อสโอ้ยพี่น้องแมยว่าน้ไม่ตายโอ้ยพี่น้องโอ้ยโผดโผงโพี่น้องเอ้น้ำไม่องนี่ยาไงป้า โอ้เจ้าวขุนโมเห็นแน่เล่พี่น้องโอ้ยบักไงโอ้คุณแม่มานแน่นี่คุณแม่มักของไงแน่เลยเผาะของไงนี่บอกโอ้หัวทรับย์กะโอ้ตื่นเต้นวะตื่นเต้นพี่น้องคุณแม่กระทรัพย์หมวกส้วะพี่น้องเอ้ยมันไงโพดโพป้อต้องบุข่าเราแบบนี้โอ้ยพี่น้องเอ้ ไงโพไงโพหน่อยไหมเอ็มอย่างเงคุณแม่ตื่นเต้นไม่รู้อะไรหน่อยไหมไงชาติหน่อไม้กันไม่ได้โพยอ่ะพี่น้องเหรออีกตีอีกตีมาคุณแม่บ่ได้พี่น้องโอ้พี่น้องงอบปงไงนี่พี่น้องเอ้ยโอ้ยพี่น้องป๊อดเกือบซ้ำหน้าพ่อพี่น้องเลยโอ้ยโพดโพพี่น้องหน่อไม้ใหญ่อ๋อคุณแม่เป็นสันเวิรเวิรพี่น้อง สันบนำไม้กะบสับลุมสับเทิงสับลุมสับเทิงอยู่โอ้ยญ่ดีเนาะไงโอ้ทุกปุ๊กไงปัดโพดโพกมุกเตงพี่น้องเอ้เสียงสูดเบาเตียงทองกันวันนี้โพดโพกมุกเตียงน้ำไม้พี่น้องมาไหนฮะพี่น้องเอ้มาเนี่ยพี่น้องโอ้ยนี่ไงพี่น้องเอ้เป็นได้ไหมพ่อหน้าไม้ใไงกินเนี่ดีใจดีใจ ตื่นเต้นบ่ะต่มา่เดไรพี่น้องไไไงโอ้ไงดีใจทรับจดบดอ่อนมันคุณแม่เพิ่นตื่นเต้นพี่น้องซัพน้ำไม้กะขหาวัดีปีนี่้ไรน้ำหม่ย้อไงคุณแม่เพิ่นดีใจพี่น้องได้น้ำใหญ่ตื่นเต้นทรัพย์ในกบืนกบือพี่น้องแต่ลงมา่บ่ไล่ดไหดอ้่นไงได้ไงเนาะได้เห็นได้ิกพี่น้องไว้บรได้ได้ของไงรถเนี่โอ้ เขาขวบวาใส่มาโค้งง่ายไอ้เนี่ยใส่หนุ่มใหม่งจะได้กินได้หนุ่มใม่กับพ่อนึงกับพ่อพี่น้องเดือกจางไม่สดโคผล่โย้หนุ่มสองคนฮอดบารสีกับพ่อคนพี่น้องอันนี้ล่ะสองคนบารสีกับพ่อสองคนพี่น้องอันนี้คุณแม่ไล่เดียวพี่น้องป๊าดโลจุกอยู่บักไงอันนี้บารสีคุณแม่สองคนสองคนกับพ่อพี่น้องอันนี้ ได้อันเดียวเธอเนี้น <c oughs> คุณแม่ได้อันเดียวพี่น้องมันไม่ต้องว่าวหรอกมืงเนี่ยลงมาหากะผัดมันในมานใหญ่พี่น้องเอ้ยมานเนียไปหาต่อไปพี่น้องมัหน,นี้นูพี่น้องคุณพ่อพ่อได้พี่น้องเอ้อุ้ยหนูไม่พี่น้องนี่ปลาใหญ่หนึ่งตัวนี้กะอู้เป็นเกินพี่น้องเอ้ยขันหาแต่ละอนนันเป็นอันนี้นนกะคงชิบะเจ็บเด้หรอกยอดมุนไป,ป,ปขู่พวกพี่น้องเอ้ย เคยสีหายอะไรแต่ละนอนอะมันง่ายเลยหายอยู่หากินมันมันต้องอยากจังน่ออให้ได้โอ้มานๆพี่นอ้องพ่ออกีกแล้วนี่โอ้ยน้ำไม้ขาวพี่น้องอตัวนี้น่ชาเะดินทรายฝนตกพี่น,อน้องน้ำไม้ขาวแบบนี้อ,นอ,อ่อนทุกจังอืาน้าน้าคุณแม่เห็นพี่น้องตัวนี้ก็ได้สองอันที่ได้สองอันพี่น้องคุณแม่ โอ้ยอืมอ้อซับกันน้ไม่ใหญ่น้อยกระตื่นเต้นบ่อนี่กอะนี่อะไรใหญ่เตอะพี่น้องนี่สองอันพี่น้องมันเยอะหน่กระทอนหลึกน้อใหม่พี่น้องมัหนิแน่นบ่น้องไม้กระแน่นพี่น้องเอ้ยดึงเอาพี่น้องอื้มอืมอืมไหลบ่มัน น้าไอ้แต่ปลายพี่น้องน uh, so evet> ี่นี่น้าไม้ก่ใหญ่เติบยิบพี่น้องวุ้ยแตกเนาะนไงเติบพี่น้องเอ้ยไอ้ปลายมันเคิกหนึ่งโอ้หาวัฒนี้พี่น้องเอ้บ้านน้าไม้ขึ้นแด้บ้านนี้เมื่อยปะน้ำกระจกพี่น้องเอ้ยนี่พี่น้องน้าไม้โอ้ได้เต็มกระกระยางเนาะนี่พี่น้องน้าไม้เต็มกระยางมิดน้อยๆพี่น้อง นี่โอ้อน,อน,น้นำมันไงน้ำมันไงข้างแรขของปีเนาะปีนหนปีนี้นออโอ้ยหงาเดียวนี่หงหยรถพอด้ย <c oughs> บา้าหงาตินักโอเคไซมกับพี่น้อง <c oughs> สกีบอาสีกีบบสเก็ตภาพบรรยากาศหาโนตไมไม่ซ้ำเพี่น้องฝ <c oughs> ากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บาซสีเน้อฝากเป็นกำลังใจให้บาซสีในคอมเมนต์อียงกันแนะนำกันได้เนาะแต่พิดพลาดอนไดกั ถ้าผิดพลาดอะไรก็ขอโทษขออภัยน้ำได้หลายเนาะไม่ก็จะขึ้นกันพี่น้องเอ้ยจะขึ้นพี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้องก็จะขึ้นหกินน้ำกินได้เลยกายนอนพักผ่อนนุ่อยเล้แกหาตัดใบตองพี่น้องหมดเลยคลิปต่อไปพี่น้องหาท่าบุญฝากติดตามคลิปต่อไปพี่น้องว่าสิเฮ็ดคลิปบยังต่อไปแน่อาจสีคลิปตัดใบตองคลิปต่อไปบางทีกันเนาะ ถาลุ่นต่อไปพี่น้องเฮดคิดยังไงโอเคพี่น้อง